ขอบคุณครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ โอเค ครับ ขอบคุณครับ
ทุกท่านครับนี่คือบรรยากาศแห่งความสุขเทศกาลที่เราจะมีความสุขไปพร้อมเพรียงกันนะครับกับบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมจริงๆและนี่คือการเปิดงานเปิดไฟต้นคริสต์มาสและนี่คือการเปิดโลกแห่งจินตนาการครับนี่
ในนามของบริษัท เดอะมอลล์ กรุ๊ป และ The Mall Life Store ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน The Mall Life Store Joy of Giving ในวันนี้ งาน The Mall Life Store Joy of Giving จัดขึ้นเพื่อสร้างบรรยากาศความการส่งความสุขในเทศกาลคริสต์มาส
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านผู้บริหาร เดอะมอลล์ กรุ๊ป และบริษัทในเครือและท่านแขกผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับ ในวันนี้ในนามของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และเด็กๆทั้งหลายนะครับ พวกเราขอขอบคุณคณะผู้บริหารของ The Mall ที่ได้จัดงาน The Mall Joy of Giving สองพันยี่สิบห้า ขึ้นนะครับในเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ เรายังมีเด็กจำนวนมากนะครับที่ยังต้องการรับความอบอุ่นความสนุกสนานและทำให้พวกเขาได้รู้ครับว่าผู้ใหญ่ในวันนี้ยังให้ความสนใจกับเด็กๆ แล้วก็ให้ความสำคัญกับอนาคตของพวกเขาเหล่านั้นนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางท่านผู้บริหารอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้ให้เกียรติกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แล้วก็มีงานครั้งใดนะครับ ทางกระทรวงพมเราก็คงจะมารบกวนทาง เดอะมอลล์ ในทุกๆโอกาส
ขอบคุณครับ
หนึ่งใช่ครับ จริงครับสมกับเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองโอไลฟ์โตบางกะปิแห่งนี้นะครับขอเรียนเชิญ ในช่วงคริสต์มาสแบบนี้นะครับยอดเยี่ยม สองหนึ่งใช่ครับ นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เทศกาลแห่งความสุขกับการเปิดไฟต้นคริสต์มาส เปิดประตูสู่โลกจินตนาการ The Mall Life Store Joy of Giving.